สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนายข้อความด่วนถึงคุณตอนนี้ จุดประสงค์ของการทำนายมุ่งเน้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คำทำนายนี้ไม่เจาะจงเวลา ท่านสามารถเข้ามาเลือกคลิปไหนก็ได้ แล้วก็เลือกไพ่กองที่ชอบได้เลยค่ะ ไพ่ทั้งหมดมีสามกอง ตั้งจิตให้มีสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ชอบได้เลยนะคะ เมื่อเลือกไพ่กองที่ชอบได้แล้ว ให้กดไปที่ description จะมี time stamp เพื่อกดเข้าไปฟังคำทำนายของไพ่กองที่คุณเลือกค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนะคะ จะมีคำว่า surrender to the sweetness Star Ancestors Breath of the Cosmos Lifting the Veil แล้วก็จะมีพระเคราะห์นะคะ มีสี่องค์ค่ะ มีพระเสาร์พระจันทร์ แล้วก็จะมีพระศุกร์พระราหู ส่วนรูปจักรราศีอะค่ะ ถอดรหัสมาจากดาวพระเคราะห์ที่จับได้นะคะ ก็คือวันที่เจ็ดคือดาวเสาร์นะคะ วันที่เจ็ดเดือนสองก็คือเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้รูปดวงอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็แปลกมากเลยค่ะว่าพอถอดรหัสออกมากลายเป็นว่าในจักรราศีของคุณนะคะ คุณมีเลขหกเลขแปดอะกุมอยู่ด้วยอะค่ะ ซึ่งตอนที่จับมาก็ได้ไพ่สองใบนี้ แสดงว่าสองใบนี้ก็เป็นจุดสำคัญในการทำนายครั้งนี้นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของบริวารมาจากคำว่าสหัชชะนะคะ ก็คือเพื่อนของเราหรือญาติพี่น้องของเราหรือกลุ่มสังคมของเรานั่นเอง ที่อาจจะกำลังมีบทบาทอะไรบางอย่างกันกับเราอยู่นะคะ ราหูเนี่ยเป็นกาลกินีมาจากคำว่าวินาศ แสดงว่าบทบาทของเขาที่มาถึงตัวเรานั้น อาจจะเป็นในเชิงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ จริงๆดาวศุกร์กับดาวราหูอะค่ะ ท่านจะเป็นดวงดาวที่เหมาะในเรื่องของ เรื่องของทางโลกอะค่ะ แบบ อ่า อะไรที่มันเป็นในเชิงของศิลปะ ศิลปิน บันเทิง มัวเมา ลุ่มหลง กิเลส ฟุ้งเฟ้อ คือถ้า ถ้าชวนกันเที่ยวเนี่ย คือเรียกว่าจัดมาชุดใหญ่นะคะ ไม่มีใครเบรกใครอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะกำลังอยู่ในแบบกลุ่มสังคมอะค่ะ ที่เป็นในลักษณะที่อาจจะไม่ถูกกันกับตัวเรานะ เพราะว่าพื้นฐานนะคะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ คุณจะมีดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำตัวนะคะ ซึ่งพฤหัสกับดาวศุกร์กับดาวราหูเนี่ยคืออยู่กันคนละขั้วเลยอะ แล้วตัวคุณนะคะ ดาวพฤหัสก็ไปอยู่ในช่องของสหัชชะ สหัชชะมาที่ตัวเอง เหมือนแบบคุณกำลังอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือสังคม ที่ไม่ได้เอื้อต่อการแสดงออกหรือความเป็นตัวตนของคุณนะ เหมือนไพ่อะกำลังจะบอกว่าจุดนี้แหละที่มันจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะท่านน่ะอยากจะให้คุณน่ะเลือก สังคมที่คุณเข้าไปอยู่ อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ เขาไม่ได้ทำให้เราเป็นแบบ best version ของเราอะค่ะ เหมือนเร็วๆเนี้ย คุณจะเริ่มรู้แล้วคุณจะเริ่มแบบ เอาตัวออกห่างจากคนที่ไม่ได้ใช่จริงๆสักทีอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องด้วยนะ หรือกลุ่มสังคมใดๆนะคะ คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองที่เป็นดาวพฤหัสอะค่ะ ก็คือผู้ทรงความรู้ ผู้มีปัญญา ผู้มีคุณธรรมนะ ผู้รักการงาน ผู้ใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด สมถะนะคะ ดาวพฤหัสก็คืออะไรที่มันเป็นของนอกกายมากๆอ่ะ เราอาจจะไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะที่มองเห็นว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของสังคมคนรอบด้าน อันที่สองที่เห็นเนี่ยนะคะ คุณจับได้ไพ่พระเสาร์อะค่ะ เป็นไพ่ใบแรกของดาวนพเคราะห์นะคะ ซึ่งดาวเสาร์อะค่ะ เป็นอุตสาหะในทักษะ อุตสาหะเนี่ยเราแทนเรื่องของงานอยู่แล้วอะค่ะ แล้วดาวเสาร์มาคู่กันกับดาวจันทร์นะคะ ซึ่งกลุ่มดาวนี้จะเป็นในเชิงลักษณะของรู้สึกอึดอัด เครียด ทุกข์ กับงานที่เราทำอะ มันทุกข์มากๆเลยอะนะคะ ซึ่งความทุกข์เนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ที่อาจจะไม่ได้ลงตัวสักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่คุณทำร่วมกันกับคนรักคู่ค้า หรือทำร่วมกันกับครอบครัวก็ได้นะ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ เผลอๆอาจจะมีเรื่องของแบบที่ดินแบบเนี้ยเข้ามาด้วย เพราะว่าดาวเสาร์ค่ะ โคจรร่วมกันกับดาวพุธนะในจักรราศีอะค่ะ ดาวพุธมาจากคำว่ามูลละ อันนี้ก็คือเรื่องของที่ดินอยู่แล้วนะคะ ที่ดินทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนมันแบ่งอะไรกันไม่ลงตัวเลย ทำให้เรารู้สึกอึดอัดทุกข์ใจ หรืองานที่เราทำอะนะคะ ก็อาจจะเรื่องของผลประโยชน์อะมันคุยกันไม่ลงตัวกับคู่ค้าเอางี้แล้วกันนะคะ ทำให้เราแบบเครียดนะ บางทีอาจจะทำงาน เผลอๆทำงานมากเกินไปด้วย ทีนี้ไพ่เลยจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยนะคะ คือหนึ่งคุณต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน จากดาวเสาร์ที่เป็นเรื่องของความแบบเครียดมากนะคะ กับสิ่งที่คุณกำลังทำ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามตอนนี้ที่คุณกำลังทำมันเกินพอดี มันทำให้ใจเราอะรู้สึกแบบอึดอัดนะคะ ด้านบนสุดของดาวเสาร์เนี่ยนะคะ จะเป็น surrender to the sweetness เห็นไหมคะ แบบโอ้โห เหมือนแบบนั่งอยู่แบบท่ามกลางน้ำตก ธรรมชาติ ดอกไม้ มันเป็นความรู้สึกแบบสดชื่นอะสดชื่นรื่นรมแบบเห็นภาพแล้วได้ยินเสียงนก ได้ยินแบบ ได้ ได้กลิ่นแบบธรรมชาติขึ้นมาเลยอะค่ะ ก็เลยเหมือนเขากำลังบอกว่าคือคุณกำลังเครียดเกินไปกับเรื่องที่เป็นอยู่ คุณควรจะออกไปจากตรงนั้น แล้วก็พักผ่อนบ้าง เลยมองว่ากลุ่มนี้นะก็เป็นไปได้นะคะที่คุณอาจจะกำลังวางแผนที่ ไปพักผ่อน ซึ่งที่ที่พักผ่อนของคุณตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นที่ที่แบบโหไกลปืนเที่ยงมากเลยอะแบบ มีคำว่า Star Ancestor เนี่ยที่เก่าที่แบบดึกดำบรรพ์ ที่แบบว่าห่างไกลเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย Breath of the Cosmos อย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนแบบ ปล่อยอะปล่อยตัวเอง ลมหายใจของเราอะเหมือนไม่ใช่เป็นของเราละเป็นของจักรวาลอะที่แล้วแต่เขาจะพาเราไปตรงไหนเหมือนแบบปล่อยใจไปกับธรรมชาติ แสงแดด สายลม สิ่งอะไรที่มันไม่วุ่นวายในโลกแบบดิจิตอลอะค่ะ เหมือนแบบบางคนก็อาจจะเข้าไปแบบอยู่ในป่าในเขา ไปแบบ เก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบพักผ่อนจิตใจจริงๆอะ แล้วเมื่อคุณแบบกลับมาจากพักผ่อนนะคะ การพักผ่อนครั้งนี้ของคุณนะคุณอาจจะเดินทางร่วมกันกับคนที่คุณรู้ใจก็ได้นะคะ เพราะว่าพระศุกร์กับราหูขึ้นมาคู่กันอ่ะมันเหมือนแบบคนที่เป็นในลักษณะเดียวกันอ่ะพระศุกร์ก็แบบดาราราหูก็นักแสดง คือพระศุกร์ก็บันเทิงศิลปินอ่ะราหูก็กลางคืนอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเราได้ไปในที่ที่แบบมันมีความสุขจริงๆอะค่ะได้เบรกจริงๆ แล้วค่อยกลับมาเนี่ย lifting the veil เนี่ยค่ะมันเหมือนเปิดผ้าม่านออกนะแบบเมื่อเราพักผ่อนแล้วอะเราก็จะเปิดคือเห็นเห็นปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่อยกลับมาแก้ไขนะคะ ถ้าเกิดใครทำงานหนักมากเกินไปนะคะ ช่วงนี้ก็ ไปพักเบรกก่อนนะคะ อันนี้ไพ่บอกว่าอย่างนั้นแล้วคุณจะแบบถึงบางอ้อนะคะคุณมันจะมีเรื่องปิ๊งแวบขึ้นมาเองนะระหว่างที่คุณเดินทางนะคะ ส่วนอันที่สามที่เห็นนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องของการงานนะคะ ก็จะมองในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่างานของคุณนะคะในปัจจุบันนี้ทำให้คุณเครียด จริงๆนะคะ เลยแบบ เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าอยากให้คุณเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนวิสัยทัศน์นะคะ เปลี่ยนแนวการบริหารหรือการจัดการ ไปในรูปแบบอื่นนะที่คุณแบบกำลังทำอยู่มันอาจจะไม่ใช่ เพราะว่าดาวเสาร์กับดาวกับ surrender to the sweetness เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นดาวศุกร์นะคะ เพราะว่าความแบบว่าสวยงามเนี่ยเราแทนแบบเวอร์ดาวศุกร์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขียนว่า Venus Energy ก็คือดาวศุกร์เหมือนกันนะคะ เสาร์กับศุกร์เนี่ยเป็นแบบดาวคนละแบบประเภทเลยค่ะ เสาร์เป็นดาวธาตุไฟ ศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ เนี่ยจากที่แบบแข็ง เครียด อึดอัด เปลี่ยนเป็นแบบธาตุน้ำนะคะ คือดาวศุกร์สวยงาม สงบ สดใส อย่างเงี้ย เหมือนแบบ คุณอาจจะกำลัง รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอ่ะ มัน มันอาจจะถึงทางตันอะไรบางอย่างทำให้คุณเครียดแล้วกันนะ ทีเนี้ยไพ่ก็บอกว่าถ้าลอง ถ้าคุณลองเปลี่ยนรูปแบบ คุณอาจจะ ทำให้ธุรกิจของคุณหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำดีขึ้น แล้วรูปแบบที่คุณจะเปลี่ยนเนี่ย มันควรจะเน้นไปในทางที่ช่วยเหลือคนหรือทำให้โลกหรือสังคมดีขึ้นด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม เพราะ surrender to the sweetness เห็นไหมคะ มันมีแต่ธรรมชาติอะ ธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันอะธรรมชาติหาได้น้อยมากจริงๆ ต้องแบบเดินทางไปตามแหล่งท่องเที่ยวถึงจะเจอ ไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบสังคมเมืองสังคมดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีแต่ตึก ตึกรามบ้านช่องอะอย่าง Star Ancestor อย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ เห็นไหมคะ มันเป็นพีระมิด มันเป็นดินอะมันเหมือนมันเป็นธาตุน้ำดินน้ำลมไฟที่มันเป็นแบบธรรมชาติจริงๆอะก็เลยมองว่าแบบการรักโลกอะค่ะ อุตสาหกรรมหรือสิ่งที่เราทำมันจะต้องรักโลก แล้วก็รักมนุษย์หรือคน ด้วยอะคือมันมันไม่ใช่ดีแต่กับเราเพื่อให้เราได้เงินนะ มันจะต้องแบบดีกับสังคม แล้วก็ดีกับโลกมนุษย์ด้วยอะ lifting the veil เนี่ยค่ะ มันก็เหมือนแบบเปิดออกไปอะค่ะ เห็นแบบ แสงสีรุ้งนึกถึงแบบ เพศทางเลือกเลยอะคือมันเหมือนเราจะต้องโอบรับกับคนแบบทุกประเภทให้ได้ เป็นในเชิงแบบสร้างสรรค์ไม่ใช่เอาเปรียบอะ แบบไม่ใช่เทคโนโลยีแบบล้ำสมัยเกินไปอะมันเป็นเหมือนแบบ อุดมสมบูรณ์อะเรื่องของโลก เรื่องของแบบจิตใจมากกว่าอะ รูปแบบการทำงานของคุณได้ปรับเปลี่ยนไปในลักษณะนี้หรือยังนะคะ อันนี้ไพ่บอกไว้นะ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ลองทำดูมันจะเป็นการแบบเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วไปในสู่ไปสู่ในจุดที่ดีของคุณนะคะ เหมือนดังรูปภาพที่ให้ไว้อะค่ะ นกยูงอะเป็นสัตว์ที่สวยงาม นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกนกยูงรูปที่สองนะคะ ข้อความด่วนถึงคุณวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ไพ่ที่คุณได้รับนะคะ จะมีฐานกำลังดาวจันทร์ มีลาภะ อายุ compromise มีคำว่า no นะคะ แล้วก็มรณะหินะ ฐานพระราหู มีคำว่าปิตา พระอาทิตย์ฐานเกต กัมมะขันติภูมิปาโล อริ แล้วก็มหาอุปถัมภ์นะคะ สำหรับคนที่ได้ไพ่กองนี้นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยค่ะ มองเลยว่ากัมมะเนี่ยเด่นมาก กัมมะคือสิ่งที่เรากำลังจะทำ อาจจะเป็นงานของเราจริงๆก็ได้นะ ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่มาเป็นเวลานานนะคะ เพราะว่าอายุอยู่เหนือกัมมะนะคะ อายุก็คือสิ่งที่แบบ ทำมานานนานแล้วนะคะ ที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะคะ มันอาจจะมีเรื่องของอุปสรรค จะเห็นนะคะว่ามันมีคำว่า compromise อะค่ะ เหมือนคนกำลังถือ ตาชั่งอยู่สองมือ ซึ่งถ้าเกิดไปฝั่งทางด้านซ้ายของคุณนะคะ ก็จะเป็นในเชิงของดีหมดเลยนะ อย่างคำว่าลาภะ ฐานกำลังดาวจันทร์เนี่ย ฐานกำลังดาวจันทร์คือเลขสิบห้านะ อันนี้ก็เป็นดาวคู่มิตร เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ อ่า มั่นคงนะคะ ปิตา พระอาทิตย์ฐานเกตนี่ก็คือไปในเชิงแบบดีเลยอะค่ะ ส่วนทางขวามือนะคะ ก็จะมีคำว่า no มรณะหินะ ฐานพระราหู คือมันจะเป็นไปในเชิงแบบ แบบ negative อะค่ะ ก็คือแบบมีความแบบอึดอัด มีความเปลี่ยนแปลง มีปัญหา มันมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง นะ เพิ่มขึ้นมานะ มองว่าอะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่ในเวลาเนี้ยที่คุณกำลังเจอปัญหา อริแล้วก็มรณะมรณะหินะขึ้นเนี่ยคือถ้าเป็นอุปสรรคเนี่ยก็คือเป็นแบบอะไรที่มันยากมากๆอ่ะแสดงว่าคุณผ่านอะไรมาบางอย่างอ่ะที่คุณต้องใช้ความอดทนหนักแน่น การแก้ไขแบบปัญหาต่างๆสิ่งที่มัน เหมือนมันมีความท้าทายแล้วกันนะคะมากๆเลยนะที่ผ่านมาแล้วฐานพระราหูราหูคือดาวของธาตุลมอะค่ะลมพายุนะแล้วเป็นฐานกำลังของท่านมันก็จะยิ่งแบบ มันมีแต่ความวุ่นวายในสิ่งที่คุณกำลังจะทำที่คุณกำลังจะแก้ปัญหาเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะมีคนนะคะมา คอยแบบช่วยเหลือในช่วงที่ผ่านมาแต่คุณก็แบบเหมือนต้องใช้ความอดทนอะอย่างมากในการต่อสู้กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะ ให้มันแบบไปได้ในสิ่งที่ดีซึ่งตอนนี้ผลที่ออกมาเนี่ยกำลังจะดีแล้วนะคะเพราะว่า ไพ่อีกฝั่งหนึ่งของคำว่า compromise เนี่ยขึ้นมาแต่แบบโหดีๆทั้งนั้นเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นลาภะนะที่แปลว่า fortune นะคะคือว่าความสำเร็จนั่นเองนะคะส่วนพระอาทิตย์ฐานเกตอะค่ะก็ ใช้คำว่า powerful นะคุณจะแบบได้รับความสำเร็จได้รับอำนาจนะปิตาก็แบบเหมือนมีแบบผู้ใหญ่อุปถัมภ์ปิตาเนี่ยคือดาวพฤหัสนะส่วนพระอาทิตย์ฐานเกตก็เลขหนึ่งใช่ไหมคะห้าหนึ่งเนี่ยคือดาวคู่มิตรนะส่วนฐานกำลังดาวจันทร์ของท่านก็คือเลขหนึ่งห้านะสิบห้าเนี่ยมันมีดาวคู่มิตรเนี่ยส่งอิทธิพลมาถึงคุณแล้วอะสิ่งที่คุณกำลังทำด้วยความอดทนอะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะที่คุณรอคอยที่คุณเฝ้ารอที่คุณแก้ไข ที่คุณลงทุนลงแรง หรือบางคนเนี่ยอาจจะติดหนี้เลยก็ได้นะติดหนี้ยืมหนี้ยืมสินเอาบ้านไปจำนำเอาที่ดินไปจำนำแล้วเพราะภูมิปาโลเนี่ยมันคือเรื่องของที่ดินทรัพย์สินความแบบมั่นคงอ่ะก็คือแบบอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะมันใกล้คำว่าอริอะค่ะก็อาจจะเป็นไปได้เริ่มมีการจำนองหรือหนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ ต้องแบบไปขอใครมาช่วยอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมันกำลังจะพลิก นะคะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะค่ะเพราะว่าด้านซ้ายเป็นไพ่ที่แบบสวยมากๆเลยนะดีหมดเลยนะคะบางคนเนี่ยนะคะอาจจะได้เป็นเรื่องของเงิน สิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปเหมือนปลูกต้นไม้อะแล้วต้นไม้ก็แบบโตขึ้นมาแล้วเงี้ยค่ะก็จะผลิดอกออกผลเก็บดอกอ่าเก็บผลไม้อ่ะไปขายได้อย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนอาจจะได้เป็นตำแหน่ง สิ่งที่เราแบบฝ่าฟันมาแบบตั้งนานแล้วอะที่แบบอดทนทำงานทำดีนะมี เค พี ไอ ดีนะแต่ก็อาจจะถูกแช่ถูกดองคนไม่แบบ เห็นหัวถูกแขวนคุณจะได้รับโอกาสในเรื่องของ อ่าความเป็นผู้นำชื่อเสียงเกียรติยศนะได้ตำแหน่งได้ความมั่นคงอะเพิ่มขึ้น ในเร็วๆนี้แหละนะกำลังจะได้ละ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องที่ดินเลยก็ได้นะ เพราะว่าภูมิปาโลอย่างที่แจ้งว่าเป็นเรื่องของที่ดินนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสนะคะที่ที่ดินที่เราแบบโหพยายามวางขายพยายามแบบ ตั้งนานแล้วขายไม่ออกสักทีนะคะ มองว่ามีโอกาสขายได้นะ บ้านหรือที่ดินของคุณเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะขายได้นะกับคนต่างชาติแดนไกล เพราะว่าพระราหูเนี่ยก็คือคนต่างชาติอยู่แล้วนะคะ มรณะคือต่างแดนไกลต่างถิ่นต่างที่ที่ไม่ได้อยู่กันกับเราค่ะ จะมาเป็นมหาอุปถัมภ์ จะทำให้เราเนี่ยค่ะหมดหนี้หมดสินนะคะ คือมาซื้อของซื้อบ้านซื้อที่ดินของเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ลองเจาะกลุ่มดูนะ กลุ่มต่างประเทศ นะคะ ถ้าเกิดคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่แล้วกำลังแบบขายที่ดินขายบ้านอยู่นะคะ กลุ่มต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างมาแรงนะสำหรับไพ่ไพ่อันนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มองเห็นเนี่ยค่ะ มันมีดาวอาทิตย์น่ะขึ้นแบบติดกันนะคะ ปิตาเนี่ยก็คือผู้นำของบ้านนะคะ พระอาทิตย์ฐานเกตเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์มี คือเลขหนึ่งเลขเก้า powerful เนี่ยเหมือนกันเลยอะ ปิตาใช่ไหมคะ พ่อ ก็คือคนที่มีอำนาจ พระอาทิตย์ฐานเกตก็แสดงเรื่องของอำนาจอีกนะคะ กรรมะคือสิ่งที่เรากำลังจะทำอะค่ะ อายุก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่า บางคนน่ะอาจจะดูแลนะ คุณพ่อนะคะ ซึ่งคุณพ่ออาจจะป่วยไม่สบายแล้วแบบดูแลท่านมานานน่ะนะคะ แล้วการดูแลเนี้ยมันเหมือนแบบ สิ่งเนี้ยกำลังจะได้แบบรีเทิร์นกลับมา เป็นเรื่องของความสำเร็จหรือความมั่นคงอะไรบางอย่างนะคะ กัมมะขันติภูมิปาโลเรากำลังทำบางอย่างด้วยความอดทนเพื่อให้เกิดความมั่นคง กับ พ่อเรา ดูแลท่านนะ ไม่ว่าท่านเนี่ยมรณะหีนะท่านมีอาการการเจ็บป่วยอริเนี่ย ท่านมีปัญหาแบบหืมเยอะเลยนะคะ บางทีป่วยป่วยหลายโรคเลยนะ อาจจะติดเตียงนะคะ หรือแบบ ต้องดูแลแบบแบบใกล้ชิดมากๆค่ะ สิ่งนี้แหละค่ะที่คุณกำลังทำเนี่ยที่คุณเหนื่อยนะคะ ที่คุณทำดูแลผู้มีพระคุณเนี่ยกำลังจะพลิกกลับมานะ เป็นลาภผล เป็นสิ่งที่ดีๆ อะไรบางอย่างกันกับคุณก็ได้นะคะ บางบางทีอาจจะได้เป็นเรื่องของมรดกทรัพย์สิน หรืออาจจะได้แบบเป็นเรื่องของแบบกิจการก็ได้นะ เช่นแบบ เออ ถ้าถ้าใครพ่อแบบไม่ได้ป่วยแต่ว่าดูแลท่านน่ะ ดูแลกิจการงานของท่านอย่างเงี้ย ท่านก็อาจจะมองเห็นว่า เออ เรามีศักยภาพนะ ก็อาจจะยกนะคะ กิจการอ่ะให้เราสานต่อไปก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของมรดกก็ได้ค่ะ ก็มองว่ากลุ่มนี้นะต้องเน้นเรื่องสิ่งที่เราทำในตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่เป็นกำลังใจให้ ขอให้คุณอดทนทำต่อไปให้ดีที่สุด เพราะว่าเร็วๆนี้สิ่งนี้แหละที่คุณทำนะคะ ทำดีจะได้ดีนั่นเองนะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงของ positive สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคนกลุ่มนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกนกยูงรูปที่สาม ข้อความด่วนถึงคุณวันนี้นะ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ ก็จะมีวิริยะ วิชา มีกลุ่มดาวนพเคราะห์นะคะ ก็จะมีอาทิตย์จันทร์พฤหัส อันนี้เป็นเรื่องของครัวเรือนเลยนะคะ แล้วก็จะมีอาทิตย์เสาร์ อันนี้เป็นดาวคู่ธาตุนะคะ แล้วก็จะมีพุธเกตนะ เรื่องของเอกสารสัญญาคำพูดอะไรบางอย่าง แล้วก็จะมีดาวพระศุกร์ ส่วนไพ่ Oracle นะคะ ก็จะมี Abundance Lost and Found มี Protection มี Wait for Winter Find Balance แล้วก็ Motivation สำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ ไพ่ที่เป็นนพเคราะห์ค่ะ ที่ขึ้นแบบกลุ่มหนึ่งนะคะ คืออาทิตย์จันทร์พฤหัสเนี่ย เป็นกลุ่มของครอบครัวเลยอะค่ะ เพราะว่าอาทิตย์นะคะ คือสามีจันทร์คือภรรยา ส่วนดาวพฤหัสเนี่ย ก็เป็นพ่อของดาวจันทร์นะ เป็นกลุ่มครอบครัวเลย มีคำว่าวิริยะอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะ ก็เลย เอ๊ะ มันเป็นเรื่องของแบบความเพียรหรือความแบบพยายาม ตั้งใจทำอะไรบางอย่างที่คนในครอบครัวค่ะ อาจจะทำอะไรบางอย่างร่วมกันมา อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างแบบสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างครอบครัว สร้างกิจการ ด้วยแบบความแบบวิริยะอุตสาหะนะคะ ทำแบบร่วมกันมา ที่แบบเป็นนึกถึงสินสมรสยังไงไม่รู้นะคะ หรือเรื่องของแบบ เงินมรดกอ่ะหรืออาจจะเป็นแบบเรื่องของกิจการอะไรบางอย่างแบบที่ทำด้วยความเพียรและวิชาเนี่ยทำด้วยความเพียรด้วยความรู้ แล้วร่วมกันแบบทำมาจริงๆนะคะ เพราะว่ามีคำว่า protection อ่ะ แล้วก็จะมีนางฟ้าหลายๆองค์เห็นไหมคะ แบบ อยู่เป็นวงกลมอะค่ะ แบบปกป้องสิ่งเนี้ย สิ่งที่เราได้แบบทำกันมากันกับครอบครัวของเราสร้างกันมาอะไรบางอย่าง แต่มาถึงวันเนี้ย การเปลี่ยนแปลงก็คือว่ามันอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนรูปแบบ ของครอบครัวนะคะ อาจจะต่างคนต่างออกไป ทำของตัวเองก็ได้นะ เพราะอาทิตย์เสาร์เป็นดาวคู่ธาตุไฟอะค่ะ คู่ธาตุไฟแสดงว่าก็คือคนกลุ่มก้อนเดียวกันนั่นแหละ ก็คือคนในครอบครัว แต่ในภาพก็เห็นนะคะว่าต้นไม้จะไม่ได้เป็นต้นไม้เหมือนเดิมละ กำลังจะถูกตัดเพื่อที่เอาต้นไม้ไปแปรรูปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเดิมๆที่เราทำอาจจะเป็นกิจการอะไรบางอย่างที่ทำกันในกันกับครอบครัวเนี่ย ก็ต่างคนต่างตัดนะ ถูกหักหรือออกไปแบบเติบโตในแบบรูปแบบของตัวเองเนี่ยค่ะ ซึ่งการออกไปเติบโตของแต่ละคนเนี่ยนะคะ มันก็จะมีแบบสิ่งที่จะต้องมาคุยกันเนาะ เพราะว่าเราทำสิ่งนี้มาร่วมกันอยู่แล้วอะ มันเหมือนมันจะต้องมีการแบบพูดคุยแบบเออร์เจนเหมือนกันนะ เพราะว่าดาวพุธเจอเกตพุธคือเรื่องปากอะค่ะ เอกสารสัญญาการสื่อสาร แต่ดาวเกตอะท่านมาเร่งทำให้เกิดแบบความแบบรวดเร็วเกิดขึ้นที่จะต้องมา รีบคุยรีบพูดนะ รีบแบบตกลงกันอะไรบางอย่าง แล้วดูเหมือนจะตกใจเล็กน้อยอะ เพราะว่ามีสายฟ้าฟาดเข้ามาแสดงว่าข่าวแบบเร็วๆนี้กำลังจะเกิดขึ้นละ เรื่องของการแบบที่จะต้องมาคุยมาตกลงกันในหมู่พวกเรานี่แหละ ว่าจะทำยังไงจะเอายังไงจะเป็นแบบไหน ในสิ่งที่แบบทำทำร่วมกันมานะคะ แล้วดาวศุกร์อะค่ะ ท่านก็เป็นเรื่องของแบบการเงินอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นการตกลงในครั้งนี้ มันจะมีการแบ่งหน้าเค้กเรื่องของเงิน abundance ก็ส่วนมากก็จะเน้นไปเรื่องของการเงินเหมือนกันนะคะ การเงินขึ้นมาสอง ใบเลยอะค่ะ ก็จะแบบเป็นไปในเชิงของการแบ่งสมบัติเนาะ การแบ่งกันออกไปแบบเติบโต แบ่งสมบัติกันระหว่างพี่น้องหมู่ญาติ อ่ะ ไม่ต้องแบบแบบมาคุยอะไรกันบางอย่าง ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งนี้มันอาจจะเคยคุยกันมาก่อนก็ได้นะ ตั้งแต่ เอ่อ เมื่อหน้าหนาวปีที่แล้ว หรืออาจจะเพิ่งคุยกันตอนหน้าหนาวนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะคุยกันเพื่อ ได้ทำหรือได้ได้สิ่งนี้ในหน้าหนาวข้างหน้าก็ได้ เพราะว่ามันมีคำว่า wait for winter ค่ะ บังเอิญตอนที่อัดคลิปอะค่ะ ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า winter หรือหน้าหนาวเนี่ยก็จะเป็นคีย์หนึ่งอะของการเปลี่ยนแปลงของคุณ อาจจะเป็นหน้าหนาวก่อนหน้าหนาวปัจจุบันหรือหน้าหนาวข้างหน้าก็ได้นะคะ มันจะมีแบบส่วนแบบสัมพันธ์กันกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของคุณ แล้วเปลี่ยนแปลงอะนะคะ ก็มองว่า เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะ ต่างคนต่างแยกย้ายนะคะ แต่ คุณก็จะแบบได้โอกาสอะในการที่ได้กลับไปทำในสิ่งที่คุณแบบมี passion มาก่อนหน้านี้แล้วอาจจะไม่ไม่เคยได้ทำอะค่ะ เพราะว่าหนึ่งอาจจะไม่มีเงินพอหรือคนในครอบครัวไม่ได้สนับสนุน อย่างเงี้ยค่ะ หรือคืออย่างบางทีคุณทำงานกับครอบครัวอย่างเงี้ย เวลาทำกับครอบครัวบางทีเราไม่ไม่สามารถแบบใช้ความคิดของเราแบบเพียงคนเดียวได้ เราก็ต้องฟังแบบทุกๆคนนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณออกไปเพื่อเติบโตอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นเจ้าของกิจการเองหรือทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเอง เพราะว่าเราตั้งบริษัทเองใหม่ เรามีเงินที่เราเราจะออกไปต่อยอดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถแบบกลับไปทำในสิ่งที่เราแบบอยากทำจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันมีคำว่า motivation นะคะ ก็คือสิ่งบางอย่างอ่ะที่คุณแบบ ฝันน่ะไว้ตั้งนานแล้วอ่ะนะคะ เป็นสีชมพูเลย คือแบบทำแล้วแบบมันมีความสุข อยากทำสิ่งเนี้ยตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ทำ เพราะว่ามันมีคำว่า lost and found คือ motivation ของคุณหรือความอยากที่คุณจะทำเนี่ย มันอยากมาตั้งนานจนมันหายไปแล้วอะ หายอยากไปแล้ว lost อะ มันหายไปแล้ว แต่ตอนนี้ found ก็คือว่า เอ้ย มันเหมือนมันได้กลับมาแบบ refresh อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ว่าในสิ่งที่เรากำลังจะได้แบบฝัน ฝันว่าอยากจะได้ทำอะ เห็นไหม คำว่า find balance กำลังนั่งแบบยิ้มอยู่เลยอะค่ะ ยิ้มอยู่เลย แล้วก็มองไปทาง motivation สิ่งที่แบบ เออ เราฝันตั้งนานนะ ตอนเนี้ยเหมือนกำลังจะได้ทำแล้วนะคะ เพราะว่า ข้างบน find balance ก็มี abundance คือมันมีความอุดมสมบูรณ์ เข้ามาทำให้สิ่งที่หายไปอะค่ะ มันได้กลับมา ทำอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่หายไปก็คือเงินใช่ไหมได้ละสิ่งที่หายไปก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจของคุณเอง หรือคนที่แบบมาร่วมกันทำภารกิจเนี้ยอาจจะได้แบบเจอหรือกลับมามีหินอะไรบางอย่างจะได้แบบมาพูดกันมาคุยกัน หรือคุณแบบอยากที่จะทำวันนี้มาตั้งแต่แบบ ปีที่แล้วก็คือหน้าหนาวปีที่แล้วอะแล้วก็แบบนั่งฝัน แล้วก็อาจจะแบบพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวกันกับครอบครัวหรือพยายามช่วยครอบครัวให้ไปถึงแบบจุดที่ แบบดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะจนวันเนี้ยพอมันถึงจุดที่อิ่มตัวค่ะสิ่งที่คุณฝันนั้นนะคะก็จะเริ่มแบบออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบเออเราแบบได้ทำจริงๆได้มีการตกลงได้มีการพูดคุยได้มีการแบ่ง ทรัพย์สมบัติแบ่งออกไปหรือ ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นในเชิงของแบบญาติพี่น้องแบ่งธุรกิจกันก็จะเป็น เรื่องของแบบเอ่อคนในครอบครัวหรือสามีภรรยาอะไรก็ได้นะต่างคนต่างแบบไปทำในสิ่งที่ตัวเองแบบ อยากจะทำอ่ะ อาจจะเป็นการเลิกลาก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าดาวศุกร์คือเรื่องของความรักอะค่ะอยู่ใต้ดาวเสาร์ศุกร์เสาร์เนี่ยคือเส้นศัตรูนะศุกร์อาทิตย์เนี่ยก็คือเรื่องของคู่คู่สมพล คือความรักมันอาจจะไปต่ออะไรกันไม่ได้อาจจะเข้ากับครอบครัวไม่ได้หรือเวเราไม่เหมือนกันอ่านะเราก็จบตรงนี้มีการพูดคุยกันอย่างดี มีการแบ่งผลประโยชน์กันอย่างลงตัวนะคะสินสมรสอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออกไปทำในสิ่งที่แบบตัวเองอยากจะทำจริงๆสักที อ่ะกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วนะคะสำหรับคนกองที่สามนะคะก็เป็นกำลังใจให้ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนั่นเองนะคะมองว่าไปสู่ความสำเร็จไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาที่แท้จริงนั่นเองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ